เกรียงไกร ติละบาลครับ จากศรีสะเกษราศีสไล เป็นเบาหวานมา ยี่สิบ กว่าปี เป็นไปเป็นมาก็มีโรคอื่นตามมาอีก คือชามือ ชามือเสร็จแล้วก็นิ้วมันล็อก นิ้วล็อกก็พยายาม หาทุกสิ่งทุกอย่างแหละที่ว่ามันจะหาย มันก็ไม่หาย งานการก็ไม่ได้ทำมาสิบกว่าปี ทำอะไรไม่ได้เลย มันกำไม่ได้ มันกำไม่ได้เลย มันจะแข็ง เวลาจะให้มันออกก็ต้องงัดออก งัดออกมันก็เจ็บครับ รจนาก็มาแนะนำให้รู้จักกับ จี เอฟ วัน กับถั่งเช่าครับ สองอย่างนี้ อันนี้กินเช้าเย็นครั้งละเม็ด อันนี้ก่อนนอนหนึ่งเม็ด กินมาสักสามวันสี่วันมันรู้สึกว่ามันดีขึ้นครับ มันคลาย ตัวล็อกนี่มันก็คลาย มันก็กำได้ไม่ติดเหมือนแต่ก่อน รู้สึกว่ามันดี ดีเร็วด้วย เบาหวานก็ดีขึ้นครับ แต่ก่อนนี้สองร้อยเลย ไม่เคยลด แต่เดี๋ยวนี้ปกติแล้วครับ ร้อยยี่สิบกว่า ร้อยสามสิบ หมอบอกว่ามันปกติ แต่มันไม่หายหรอก แต่มันดี เบาหวานนี่มันดี เพราะว่ามันไม่ขึ้น แต่ก่อนนี้ฉี่คืนหนึ่งได้เจ็ดแปดครั้ง เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าจะสามสี่ครั้งนี่แหละ รู้สึกว่าดีได้หลับได้นอนหน่อย ก็ขอบคุณรจนาด้วยที่แนะนำให้ผมรู้จัก จี เอฟ วัน ขอบคุณบริษัทด้วยที่ผลิตผลิตภัณฑ์ที่มันดีๆตอบโจทย์คนป่วยก็หาย ดีขึ้นครับ มันถูกน่าใช้ครับ มันถูกกับรากหญ้าเรามันเงินไม่เยอะ เยอะเดี๋ยวผมก็ทานมาแล้วมันก็ไม่หายไม่เหมือนอันนี้ อันนี้สุดยอดครับ